ธนกรยกผลโพลสภาเสียงประชาชนส่วนใหญ่กว่า หกสิบสี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยนิรโทษกรรมฉบับประชาชนรวมหมู่ หนึ่งร้อยสิบสอง คดีโกงทำคนตายจี้กมธ.นิรโทษเปิดรับฟังความเห็นทุกฝ่ายรอบด้านนำไปพิจารณารวมในร่างกม วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธนกร วังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช.กล่าวว่าผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมคดีการเมืองพศฉบับประชาชนซึ่งรวมมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ผ่านเว็บไซต์สภาผู้แทนราษฎรระหว่างวันที่ สิบสาม พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมหนึ่งเดือนเต็มซึ่งมีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นทั้งหมด เก้าหมื่นห้าร้อยสามสิบสาม ราย โดยมีผู้ที่ไม่เห็นด้วย หกสิบสี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เห็นด้วยเพียง สามสิบห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ถือเป็นความตื่นตัวของประชาชนที่ให้ความสนใจต่อเรื่องดังกล่าวอย่างมาก และส่วนใหญ่เสียงที่ออกมาสะท้อนถึงเจตจำนงในการยึดหลักกฎหมายที่ควรจะเป็น ส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นด้วยเนื่องจากร่างงบ รบ นิรโทษกรรมคดีการเมืองฉบับประชาชน มีการเสนอให้รวมคดีที่มีผู้กระทำความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เกี่ยวกับการดูหมิ่นก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ คดีทุจริตประพฤติมิชอบของนักการเมือง และคดีความผิดที่ถึงแก่ชีวิต ซึ่งล้วนแต่เป็นคดีที่มีโทษร้ายแรงและความผิดที่ประชาชนไม่สามารถรับได้หากมีการนิรโทษกรรม เมื่อถามว่าผลสำรวจความเห็นเรื่องนิรโทษกรรมคดีการเมืองฉบับประชาชนสะท้อนอะไรถึงร่างนิรโทษกรรมที่กรรมาธิการกำลังพิจารณาอยู่นั้น นายธนกรกล่าวว่ามองสะท้อนภาพใหญ่ถึงความคิดเห็นประชาชน ทั้งประเทศที่ต้องการบอกเจตจำนงว่าการพิจารณากฎหมายสำคัญโดยเฉพาะเรื่องการนิรโทษกรรมต้องอยู่ในกรอบที่เป็นคดีการเมืองจริงๆแม้ว่าบางคดีอาจจะมีการอ้างเรื่องแรงจูงใจทางการเมือง แต่ไปเกี่ยวโยงกับคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ตนคิดว่ากรรมาธิการเองก็ต้องรับฟังเสียงประชาชนเพราะกฎหมายอะไรที่ผ่านสภาออกไปต้องเป็นที่ยอมรับของสังคมด้วยเพราะหากค้านสายตาประชาชนอาจเป็นการสร้างข้อขัดแย้งใหม่ขึ้นในประเทศได้กมธ.วิสามัญศึกษาแนวทางตรา รบ นิรโทษกรรมควรเปิดรับฟังความเห็นทุกฝ่ายรอบด้านเช่นเดียวกับฉบับประชาชนที่สภาผู้แทนราษฎรได้เปิดให้แสดงความเห็นตลอดหนึ่งเดือนเต็มผ่านเว็บไซต์ของสภามาแล้ว เพื่อให้เกิดความรอบคอบถูกต้องครบถ้วนและเป็นที่ยอมรับของสังคมเพราะคดี ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสอง คดีทุจริตประพฤติมิชอบและคดีที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตถือเป็นคดีอาญาร้ายแรงและไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมือง เชื่อว่าคนไทยรับไม่ได้หากมีการรวมด้วยกมธ.จึงไม่ควรที่จะลังเลนำเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนกระทบจิตใจคนไทยแบบนี้เข้าไปพิจารณารวมอยู่ในร่างนิรโทษกรรมด้วยนายธนกรกล่าว